ในการฉีดวัคซีนเนี่ยเนื่องจากวันนี้เป็นกรณีที่มีปริมาณค่อนข้างมากในวันแรกของอุดรธานีก็ทางโรงพยาบาลก็ได้มีการจัดเตรียมทั้งบุคลากรสถานที่นะครับการจัดคิวแล้วก็ขั้นตอนต่างๆในการฉีดก็เป็นระบบพอสมควรแต่ว่าก็จะมีการปรับปรุงบ้างเล็กๆน้อยๆเพื่อให้มีความรวดเร็วแล้วก็มีความ มีระยะห่างที่ดีขึ้นอย่างนั้นนะครับแต่โดยทั่วไปเนี่ยก็ถือว่าจัดได้ดีนะครับ ก็ของผมปกติครับไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไรนะรู้สึกปกติไม่ได้ปวดไม่ได้รู้สึกวิงเวียนหรือมีอาการอื่นอะไรนะครับปกติ
ต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะว่าฉีดวัคซีนแล้วนะไม่ใช่ไม่เป็นโรคนะ แต่จะทำให้อาการรุนแรงมันลดลง เพราะนั้นเราก็ต้องฉีดวัคซีนก็ต้องระวังตัวเองอยู่เหมือนเดิม วันนี้นโยบายกระทรวงให้ฉีดให้เสร็จภายในวันนี้ให้หมด เราก็กะว่าน่าจะประมาณเที่ยงคืนนะคะเสร็จ วันนี้ต้องครบหมดค่ะ
ค่ะสำหรับในส่วนของการเตรียมยาวัคซีนนะคะ รอบนี้จะเป็นตัวซิโนแวคนะคะ เพราะเนี่ยเพื่อประกันความมั่นใจนะคะ ว่ายาที่เตรียมเนี่ยเป็นยาที่ปราศจากเชื้อนะคะ ไม่เกิดการปนเปื้อน เพราะเนี่ยทีมโรงพยาบาลอุดรธานีจึงมอบให้กลุ่มงานเภสัชกรรมเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบในการเตรียมยานะคะ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยบุคลากรที่มาใช้ในการเตรียมยาก็จะเป็นบุคลากรเภสัชกรที่อยู่ในงานเตรียมยา แล้วก็มีพยาบาลนะคะชุมชนเข้ามาช่วยนะคะ โดยการเตรียมเนี่ยนะคะแล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ ก็จะเป็น freshly prepare คือเตรียมแล้วจากนั้นก็ส่งให้ ทีมผู้ฉีดยาเนี่ยค่ะทีมพยาบาลเป็นผู้ให้บริการค่ะ
หลังจากฉีดวัคซีนแล้วนะครับ ก็ ไปนั่งพักแล้วก็ไม่มีอะไรครับไม่มีอาการอะไร ก็ผมก็แค่รอเวลาเพื่อจะมาวัดความดันซ้ำทีนี้ผมก็ อยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นนโยบายของประเทศ ที่อยากให้พี่น้องประชาชน มาร่วมกันฉีดแล้วก็ถ้าฉีดเยอะๆเรามีภูมิคุ้มกันทุกๆคน ก็เสร็จเราก็สามารถไปไหนมาไหนได้เศรษฐกิจก็จะดีครับ
ค่ะก่อนฉีดก็ไม่ได้รู้สึกวิตกกังวลอะไรนะคะ หลังฉีดก็ไม่ได้มีอาการเจ็บอะไรเลยค่ะ สบายมากค่ะ พยาบาลคนฉีดมือเบามากค่ะ <laughs> ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเข็มจิ้มเลย
การฉีดวัคซีนโควิดวันนี้นะคะ มีขั้นตอนบริการที่เป็นระบบมากเลยค่ะ ขอเชิญทุกท่านมาฉีดนะคะ แล้วก็ช่วงฉีดก็ไม่มีอาการใดๆนะคะ ก็ไม่เจ็บมือเบามากเลยนะคะ พยาบาลขอเชิญทุกคนมาฉีดให้ครบทุกคนเลยนะคะ
คิดว่าก็คงจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ที่เราจะได้ มีภูมิคุ้มกัน ในการดูแลตัวเองค่ะ
ก่อนฉีดนะคะ ไม่มีอาการอะไรนะคะ ไม่มีความดันก็ปกติค่ะ หลังฉีดก็ปกติค่ะ ไม่มีอาการวิงเวียนหน้ามืดเป็นลมหรือคลื่นไส้ไม่มีอาการอะไรค่ะ ปกติดีค่ะ
ทุกคนน่าจะมีความประสงค์ที่อยากจะฉีดนะครับ หลังจากที่มีการแพร่ระบาด ก็ไม่ได้มีความกังวลครับ แต่พอฉีดก็เชื่อว่า ในส่วนของ ในการ ที่จะมาสามารถจะไปฉีดได้ ผมเชื่อว่าในส่วนของระบบหรือการที่ทดลองนะครับ น่าจะมีความเชื่อมั่นตรงนี้ ก็จึงเชิญชวนทุกคนนะครับ ให้มาฉีดเพื่อที่ จะทำให้ มีภูมิคุ้มกันครับผมครับ
ก็ก่อนที่จะมาฉีดก็มีความกังวลเยอะค่ะว่าจะมีความเสี่ยงอะไรไหมมันจะเจ็บไหมหรืออะไรเงี้ยพอมาฉีดก็อาการข้างเคียงก็ไม่มีอะค่ะตอนนี้ก็กำลังนั่งรอดูอาการหลังฉีดอยู่ค่ะก็ไม่ได้มีคลื่นไส้อาเจียนวิงเวียนหรือว่าเจ็บแน่นหน้าอกอะไรตรงไหนก็อยากจะเชิญชวนประชาชนทุกๆคนนะคะและบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็บุคคลทั่วไปมาฉีดวัคซีนเพื่อป้องกัน โรคโควิด-19 นี้ทุกคนค่ะ
ครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวอุดรธานีนะครับเมื่อทางจังหวัดเราได้รับโควต้าวัคซีนแล้วนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาฉีดวัคซีนนะครับเพื่อจะเป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกันของตัวเองในการที่จะป้องกันโควิด -19 นะครับครับก็คงเร็วๆนี้นะครับก็คงจะได้ถึงคิวพี่น้องประชาชนนะครับ จังหวัดก็จะรอการจัดสรร วัคซีนมาจากทางกระทรวงสาธารณสุขครับเมื่อถึงเวลานั้นแล้วทางจังหวัดจะได้ประชาสัมพันธ์แล้วก็แจ้งให้กับพี่น้องประชาชนได้ไปรับการฉีดวัคซีนครับครับเชิญชวนทุกคนนะครับขอบคุณครับ